ครับ วันนี้เรามารีวิว การเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับของ d-max หรือที่เรียกว่าเทอร์โมสตัทนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก่อนอื่นเราก็ <coughs> ถ่ายน้ำหม้อน้ำก่อน นะรอให้เครื่องเย็นสักนิด นะครับ แล้วก็ <coughs> ถอดยางหม้อน้ำนะครับ ตัวบนนะครับ ตรงนี้นะครับออก นะ ถอดออก นะฮะแล้วก็ ทำการนะครับถอด cover เทอร์โมสตัทนะครับไปนะฮะเป็นตัว เป็นที่อยู่ของวาล์วน้ำ <coughs> ตัวนี้เป็น d-max ปี สองพันห้า ซึ่งวาล์วน้ำใช้มาประมาณ สิบกว่าปีแล้วนะฮะ น่าจะหมดอายุการใช้งานนานแล้วนะครับ <coughs> เพื่อป้องกัน วาล์วน้ำล็อกตาย ซึ่งจะเกิดปัญหานะครับต่อเครื่องยนต์นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดตัว cover นะครับ เทอร์โมสตัทออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราถอดมาแล้วเราก็เอาของเก่าออกนะครับเก่า นะครับ มันจะมี O-ring นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นประเก็นซีลน้ำนะฮะ อันนี้จะเป็น ให้น้ำไหลวนได้ ในกรณีที่ วาล์วยังไม่เปิดเพื่อรักษาแรงดันนะฮะ ตรงนี้ให้น้ำมันไหลวนนะครับ อันนี้ก็ ถ้า แต่ถ้าถอดมาแล้วสมควรเปลี่ยนครับ วิธีเช็คก็คือเอาไปต้มน้ำที่ แปดสิบห้า องศาใช้มือเทอร์โม เทอร์โมมิเตอร์จับนะครับ ถ้า แปดสิบห้า องศาเปิดก็แปลว่ายังไม่เสีย แต่คราวนี้เราถอดมาแล้วมันสิบกว่าปีแล้วอายุการใช้งานนะครับ ก็สมควรจะเปลี่ยนออกไปนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงนะฮะ อันนี้เราก็เอาตัวใหม่ใส่ นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ จะมียางมาให้นะครับ <coughs> เราใส่เข้าไปก็คือไว้ตำแหน่งเดิมคือ ไอตัวระบายแรงดันเอาไว้ด้านหน้านะครับ ด้านข้างมันจะสวมเข้าไปในล็อกพอดีนะครับ สังเกตตรงนี้เป็นล็อกพอดีเสียบเข้าไปนะครับ ตั้งให้ตรงนะครับ อันนี้โอริงนะครับ เสร็จแล้วก็นะฮะ ทำความสะอาดนะครับ นี่ทำความสะอาดแล้วก็ พวกขูดพวกคราบ ตะกันนะครับ ที่มันเกาะอยู่ มันอาจจะมีรอยรั่วซึมเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่มันมาเกาะเป็นตะกันนะครับ เพื่อลดการหนุนไปดันซีลอะไรพวกซีลน้ำนะครับ ซีลวาล์วน้ำแล้วก็ขูดออกทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ จัดวาล์วน้ำให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ นะครับน็อตเบอร์สิบสอง นะครับ แล้วก็ขัน นะครับ ขัน ขันแค่ตึงๆมือครับผมอัดนิดนึงตึกนึงอ่าพอครับผม ถ้ามีประแจปอนก็อัดประมาณสามสิบสองปอนด์นะครับ ก็รูฝ่าๆนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่มีประแจปอนก็ขันตึงมือแล้วก็อัดนิดนึงตึกนึงนะฮะ ถ้าอัดมากก็เกลียวอลูมิเนียมนะครับน็อตเป็นเหล็กอาจจะทำให้เกลียวรูดได้ นะครับ แค่นี้ก็โอเคจบเรียบร้อยพอเสร็จแล้วก็ใส่ท่อยางเติมน้ำนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับอุ่นสักพักหนึ่งแล้วก็ดูว่าความร้อนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือเอาไปวิ่งสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ โล เพื่อ test ว่าวาล์วน้ำเปิดไหมนะครับถ้าอุณหภูมิมันขึ้นสูงแล้ววาล์วน้ำไม่เปิดก็ต้องถอดทำการเช็คตรวจเช็คว่ามันมีปัญหาตรงไหนนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนนะฮะ ในการเปลี่ยนวาล์วน้ำ ขอบคุณสำหรับผู้รับชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ